แค่ชิปนะคะแก้มดูแค่ชิปแค่ชิปนะคะแค่ผักแค่ชิปอะไรอีเมสอะไรอีเมส สองโอเคนี่อันัต่อเลยเรอใช่นั้นไม่ได้่เห็นามนข่องอลงนแ้วขแอแค่แ่อนร้่งองค่แนขัเจยขอต่อนะขันข้อนี้จ้าขมนอนี้จ้าอ่ะส่งนิ้วก้อนี้ด้วยเออเออเน่าใส่เออขันข้อนี้จ้าค่ะ